สวัสดีค่ะ Suree Crochet พาถักค่ะ คลิปนี้จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งจุดห้า ของการถักเสื้อลายสับปะรดคู่นะคะ คลิปที่แล้วเราถักถึงแถวที่ เก้า นะคะ เราถักถึงตรงนี้นะคะ แถวนี้นะคะ เราขึ้นห่วงสับปะรดไว้นะคะ ถักถึงตรงนี้ ต่อไปคลิปนี้เราก็จะมาเริ่มแถวนี้นะคะ แถวที่สิบ แล้วก็แถวที่สิบเอ็ด ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือถักกันเลยค่ะ แถวที่เก้า เราเชื่อมแถวไว้แล้ว ต่อไปเราก็จะขึ้นแถวที่สิบ โดยการที่เลื่อนห่วงนะคะ เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงกลางตรงนี้ เลื่อนห่วงสองครั้งนะคะ ค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะขึ้นโดยโซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องเดิมหนึ่งหลักค่ะ รวมกับหลักโซ่ก็จะเป็นสองหลักนะคะ ต่อไปโซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องเดิมอีกสองหลักค่ะ สอง ก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไป โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาคอทอ ลงในห่วงสับปะรดห่วงที่หนึ่ง โซ่สามค่ะ คอทอลงในห่วงที่สอง โซ่สาม คอทอลงในห่วงที่สาม โซ่สาม คอทอลงในห่วงที่สี่ ค่ะ ต่อไปโซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องลายตรงนี้นะคะ สองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สามค่ะ จากนั้นพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องเดิมอีกสองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สองค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ลงในช่องลายถัดมาตรงนี้อีกสองหลัก หนึ่ง สอง จากนั้นโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิม อีกสองหลัก หนึ่ง สอง ก็จะได้แบบนี้นะคะ นะ ห่วงสับปะรดเราก็จะเหลือแค่สามห่วง แล้วก็ลายตรงนี้นะคะ ตรงช่วงลายตรงนี้ ช่วงลายตรงนี้ เราก็จะมาเพิ่มโซ่ตรงนี้สองนะคะ โซ่สอง ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะต่อไป โซ่สามหนึ่ง สองสาม แล้วก็มาคอทอลงห่วงสับปะรดห่วงแรก โซ่สามค่ะ คอทอลงห่วงสับปะรดห่วงที่สอง โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สาม โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สี่ ค่ะห่วงสับปะรดเราก็จะเหลือแค่สามห่วง ค่ะต่อไป โซ่สามหนึ่งสองสาม ส่วนลายช่วงนี้นะคะ ที่เราทำไว้ สามช่อง นะคะ สามช่องตรงนี้เราก็จะลง ลงลายทั้งสามช่องนะคะ ก็จะลงตรงนี้หนึ่งคู่สองคู่แล้วก็สามคู่ นะคะ ลงแบบนี้นะคะลงลายแบบนี้ค่ะ ผ่านหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะลงในช่องที่หนึ่ง สองหลักค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สามค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องเดิมอีกสองหลัก หนึ่ง สอง ต่อไปโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องที่สองช่องตรงนี้นะคะ สองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สามค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องเดิมอีกสองหลัก ค่ะ จากนั้นโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องลายที่สามตรงนี้นะคะสองหลัก หนึ่ง สอง ต่อไป โซ่สามนะคะ หนึ่งสองสาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องเดิมอีกสองหลัก หนึ่ง สองค่ะ ในแถวนี้เราก็จะเพิ่มลายตรงนี้ เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหกคู่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ห่วงสับปะรดมีอยู่สามห่วง ลายช่วงนี้ก็จะมาเพิ่มโซ่สองตรงนี้นะคะ ในแถวนี้ค่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะ โซ่สาม แล้วก็มาคอทอลงห่วงสับปะรดห่วงที่หนึ่ง โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สอง โซ่สาม คอทอลง ลงห่วงที่สามค่ะ โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สี่ ก็จะได้ห่วงสับปะรดอยู่สามห่วงนะคะ ต่อไป โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องลายตรงนี้นะคะ สองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิมอีกสองหลัก หนึ่ง สอง ต่อไปโซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง โซ่สองนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องถัดมา สองหลักค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิมอีกสองหลัก หนึ่ง สอง ค่ะ ต่อไปโซ่สาม คอทอลงในห่วงสับปะรดห่วงแรก โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สอง โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สาม โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สี่ ค่ะ ก็จะได้ห่วงสับปะรดสามห่วง นะคะ ส่วนลายตรงนี้ก็จะเพิ่มโซ่มาสองตรงนี้นะคะ ต่อไป โซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องลายตรงนี้สองหลัก หนึ่ง สอง โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิมอีกสองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สามค่ะ โซ่สามเสร็จแล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้งมาลงในช่องลายตรงนี้ สองหลัก หนึ่ง สอง จากนั้นโซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิมอีกสองหลัก หนึ่ง สอง ค่ะ ต่อไปโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องลาย ลงในช่องลายที่สามตรงนี้สองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิมอีกสองหลัก หนึ่ง สอง ค่ะลายตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลงทุกช่องนะคะ ลงทุกช่องลาย ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคู่โดยที่มีโซ่สามกั้นนะคะ ต่อไป โซ่สาม แล้วก็มาคอทอลงห่วงแรกในลูกสับปะรด โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สอง โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สาม โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สี่ ค่ะก็จะได้สามห่วง นะคะ ต่อไป โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในลายตรงนี้นะคะ สองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงใน ช่องเดิม สองหลัก หนึ่ง สอง ค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วช่องลายตรงนี้นะคะ เราก็จะเพิ่มสอง โซ่สอง โซ่สองนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องลายถัดมาสองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องเดิมสองหลัก หนึ่ง สอง ค่ะ ลายก็จะ วนนะคะ จะถักวนไปจนถึงสับปะรดลูกที่ยี่สิบ ค่ะ ถักวนไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน ตรงสับปะรดที่ยี่สิบนะคะ แถวที่สิบเราก็ถักมาจนถึงสับปะรดลูกที่ยี่สิบแล้วนะคะ แล้วก็มา ขึ้นลายตรงนี้ เพิ่มจากที่เราขึ้นไว้แค่หนึ่งลายตรงนี้นะคะ เราก็จะเพิ่มขึ้น อีกสอง ช่องนะคะ ช่องละสองคู่ ค่ะ แบบนี้ ต่อไปเราก็จะโซ่สาม แล้วก็เชื่อมแถวกับหลักแรกนะคะ โดยการแทงหัวเข็มลงตรง หลักโซ่ บนสุดนะคะ โซ่บนสุดแทงหัวเข็มลงไปแล้วก็ดึงด้ายขึ้นมาค่ะ แล้วก็ดึงผ่าน ค่ะ ก็จะเชื่อมแถวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราเชื่อมแถวแถวที่สิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ดึง ไหมผ่านนะคะ แล้วก็ตัดด้าย ค่ะ ล็อกหนึ่งครั้ง นะคะ แล้วก็ใช้เข็มสอยในการเก็บด้าย ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่สิบเอ็ด แถวที่สิบเอ็ดเราจะขึ้นตรงนี้นะคะ ขึ้นช่องนี้ค่ะ ตรงนี้ถ้าไม่ตัดไหม เราก็จะเลื่อนห่วงมาก็ได้นะคะ โดยเลื่อนห่วงจากตรงนี้ มาตรงนี้ประมาณแปดหลักนะคะ แต่ว่าลองทำแบบเลื่อนห่วงดูแล้วไม่สวยค่ะ ก็เลยเป็นใช้แบบตัดไหม นะคะ ที่เราก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ แทงหัวเข็มลงตรงโซ่ หรือไม่ก็ขึ้นในโซ่เลยก็ได้นะคะ ล็อกหนึ่งครั้ง ล็อกสองครั้งค่ะ จากนั้นเราก็จะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สามเสร็จแล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องเดิมนะคะหนึ่งหลัก ค่ะ ก็จะรวมเป็นสองหลักนะคะกับหลักโซ่ ตรงนี้เราก็จะใช้เข็มสอยในการเก็บ นะคะ จากนั้นโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิมนะคะ สองหลักค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่เจ็ดเสร็จแล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ มาลงในช่องลายตรงนี้ สองหลักค่ะ หนึ่ง สอง จากนั้นโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิมอีกสองหลัก ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไป โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาคอทอลงในห่วงสับปะรดห่วงแรก แล้วก็โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สอง โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สามค่ะ สับปะรดเราก็จะเหลือแค่สองห่วงนะคะ ในแถวนี้ ต่อไปก็โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ลงในช่องลายตรงนี้สองหลัก หนึ่ง สอง จากนั้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิมสองหลักค่ะ หนึ่ง สอง จากนั้นโซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง เสร็จแล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องลาย ถัดมานะคะ สองหลัก หนึ่ง สอง ค่ะ ต่อไปโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิมสองหลักนะคะ หนึ่ง สอง ต่อไปโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็คอทอลงในห่วงสับปะรดห่วงที่หนึ่ง โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สอง โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สามค่ะ เราก็จะเหลือห่วงสับปะรดอยู่สองห่วงนะคะ ต่อไปโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องลายตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีสามช่อง ตรงนี้นะคะ จะมีลายอยู่สามลายนะคะ ลงในช่องลายที่หนึ่งค่ะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง จากนั้นโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในห่วงเดิมสองหลักค่ะ ต่อไปโซ่เจ็ดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด โซ่เจ็ดเสร็จแล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องลาย ลงในลายที่สองตรงนี้นะคะสองหลัก หนึ่ง สอง ต่อไปโซ่สามค่ะหนึ่งสองสาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงใน ช่องเดิมสองหลัก ค่ะต่อไปโซ่เจ็ดหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงใน ช่องลายถัดมาตรงนี้นะคะสองหลัก แล้วก็โซ่สามค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงใน ช่องเดิมอีกสองหลัก ค่ะลายตรงนี้จะได้แบบนี้นะคะ สับปะรดก็จะได้สองห่วงแล้วก็โซ่สาม อ่ามาขึ้นลายตรง ช่องลายที่หนึ่งแล้วก็โซ่เจ็ดค่ะ แล้วก็มาขึ้นลายตรง ช่องลายที่สอง เว้นช่องนี้นะคะ จากนั้นโซ่เจ็ดแล้วก็มา อ่าเว้นช่องนี้แล้วก็มาลงในช่องลายที่สามค่ะจะเป็นแบบนี้ ต่อไปโซ่สามนะคะหนึ่ง สองสาม คอทอลงในห่วงสับปะรดห่วงแรก แล้วก็โซ่สามค่ะ แล้วก็คอทอลงในห่วงที่สอง โซ่สาม คอทอลงในห่วงที่สาม ค่ะก็จะได้สับปะรดสองห่วงนะคะ ต่อไปโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องลายตรงนี้นะคะ สองหลัก ค่ะต่อไปโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิมอีกสองหลัก แล้วก็โซ่สองค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องลายถัดมาสองหลักนะคะ หลักที่หนึ่งหลักที่สอง แล้วก็โซ่สามค่ะหนึ่งสองสาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงใน ช่องลายเดิมอีกสองหลัก จากนั้นโซ่สาม คอทอลงในห่วงสับปะรดห่วงที่หนึ่ง โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สอง โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สาม ค่ะก็ก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะต่อไป โซ่สามหนึ่งสองสาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องลายตรงนี้นะคะสองหลัก หลักที่หนึ่งหลักที่สอง แล้วก็โซ่สามค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิมอีกสองหลัก หนึ่ง สอง ค่ะพอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ตรงช่วงนี้จะมีอยู่สาม ช่องลายใช่ไหมคะ พอเราทำช่องลายที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะโซ่เจ็ดค่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด โซ่เจ็ดเสร็จแล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องลายที่สองตรงนี้สองหลัก หนึ่ง สองแล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิมอีกสองหลัก ค่ะต่อไปโซ่เจ็ดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องลายที่สาม สองหลักค่ะหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง แล้วก็โซ่สามนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิมอีกสองหลัก หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง ค่ะต่อไปโซ่สาม คอทอลงในห่วงสับปะรดห่วงแรก โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สอง โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สาม ก็จะได้ห่วงสับปะรดสองห่วงนะคะ ต่อไปโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องลายตรงนี้สองหลักค่ะ หลักที่หนึ่งหลักที่สอง แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลง ในช่องเดิมอีกสองหลัก ค่ะ จากนั้นโซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องลายถัดมาอีกสองหลัก หนึ่งสอง แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิมอีกสองหลัก หนึ่ง สอง ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปโซ่สาม คอทอลงในห่วงแรกนะคะ ห่วงแรกของลูกสับปะรด ต่อไปโซ่สาม คอทอลงห่วงที่สอง โซ่สาม คอทอลงห่วงที่สาม ค่ะ สับปะรดก็จะได้สองห่วง แล้วก็โซ่สามค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ตรงนี้มีสามช่องลาย เราก็จะลงช่องลายที่หนึ่งก่อนนะคะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง โซ่สามค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงช่องเดิมอีกสองหลัก จากนั้นโซ่เจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่เจ็ดแล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องลายถัดมา หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องเดิมอีกสองหลัก ค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วต่อไปโซ่เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่เจ็ดเสร็จแล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องลายที่สามนะคะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง โซ่สามค่ะ แล้วก็ลงในช่องเดิมพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ลงในช่องเดิมอีกสองหลัก ก็จะถักลายนี้วนไปนะคะ จนถึงสับปะรดลูกที่ยี่สิบค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ เจอกันหลังจากถักสับปะรดลูกที่ยี่สิบ แล้วก็จะเชื่อมแถวนะคะ แถวที่สิบเอ็ดเราก็ถักมาจนถึงสับปะรดลูกที่ยี่สิบนะคะ พอมาถึงตรงนี้เราขึ้นลายตรงช่องนี้นะคะ หนึ่งลาย จากนั้นโซ่เจ็ดค่ะ โซ่เจ็ดนะคะ เสร็จแล้วมา ซีกับ หลักโซ่หลักแรกนะคะ แทงหัวเข็มลงไปเลยค่ะ ตรงโซ่บนสุดของ ของหลักนะคะ แทงหัวเข็มลงไปแล้วก็ดึงด้ายขึ้นมาค่ะ ดึงผ่าน เราก็จะเชื่อมแถวเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับแถวที่สิบเอ็ดค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนแรกเราขึ้นไว้ที่หนึ่งลาย ตรงนี้นะคะ โซ่เจ็ด แล้วก็มาลงตรงนี้ ทีนี้พอเราจะจบแถวเราก็จะมาขึ้นตรงนี้ แล้วก็โซ่เจ็ด เราก็จะมาสี่กับหลักแรกค่ะ แถวที่สิบกับแถวที่สิบเอ็ดถักเสร็จแล้ว ลายจะออกมาแบบนี้นะคะ ห่วงสับปะรดก็จะเหลือแค่สองห่วงนะคะ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นโซ่เจ็ดนะคะ โซ่เจ็ดค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มโซ่สองนะคะ ค่ะ ลายจะออกมาแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัดจบเพียงแค่นี้นะคะ ก็จะเสร็จในแถวที่สิบ สิบเอ็ดค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ในแถวที่ สิบสอง สิบสาม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ